รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่มาอยู่ข้างๆจะได้คลายเหงาและให้คำแนะนำ
แล้วเรือดำน้ำเรือสงครามมันจะถูกสร้างที่นี่สมัยก่อนเห็นไหมเมืองพอสงครามโลกครั้งที่สองเมืองยับไปหมดเลยมาสร้างใหม่เพราะว่าโดนถล่มอย่างหนัก
ตอนนี้เราก็ได้ถึงแล้วนะครับ หลุมหลบภัยที่สร้างในปีสงครามโลก มันคือบังเกอร์อะไรนะแม่
บังเกอร์หลบภัยให้ประชาชนเข้ามาหลบภัยหลบระเบิดตรงนี้แหละ มันไม่ใช่หลุมหลบภัยแต่มันเป็นแบบสร้างขึ้นมาเพื่อกันภัยมันก็คงจะหนาพอสมควรแล้วมั้งเขาสร้างเมื่อปี 1943 แล้วก็ 1944 แต่ว่าสงครามโลกมันครั้งที่สองมันเสร็จสิ้นเมื่อวันที่อะไรพฤษภา 1945 มันก็
สร้างในปีเดียว
ไม่สร้างได้พัก สร้างได้ใช้แค่ปีเดียว ดูสภาพเมืองคีนย่อยยับขนาดไหนดูสภาพเมืองคีน
อืม
ตรงรอบอินเตอร์จะเห็นรอบด้านนี้พังหมด แต่ตรงนี้ยังเหลือสภาพอยู่ ตรงนี้แหละที่ว่าเรามาดูนี่โดนพังขนาดย่อยยับขนาดไหนดูเมืองคีนโดนถล่มเพราะว่ามันเป็นท่าต่อเรือท่าเรือดำน้ำนี่อู้โบสถ์นี่เรือดำน้ำขนาดใหญ่เนอะ Alles in Kiel นะโอ้อันนี้อยู่ในคีนหมดนะนั่นถูกพัง มันก็คงจะสร้างหลายอย่างหลายหลายที่นะอันนี้ก็จะเป็น เรือดำน้ำเรือดำน้ำที่ว่ามันโดนถล่ม What is that ปะ
Das sind Reste vom U-Boot-Bunker.
อ๋อเรือดำน้ำมันเหมือนกับเป็นที่หลบของเรือดำน้ำอู้โบสถ์บุงกาไม่ใช่จะบุงกาเฉพาะสำหรับคน ไม่ใช่บังหลบภัยสำหรับคน แต่เป็นหลบภัยสำหรับเรือดำน้ำด้วย โดนถล่มมันพัง
อื
เข้าใจอยู่บอก
คนก็หลบได้
คนก็หลบข้างบน
เรือดำน้ำก็หลบได้
เรือดำน้ำก็หลบข้างล่างกำลัง
มันโดนระเบิด
ทำ
อือฮึเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะแม่นะ
ใส่หน้ากาก
ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน
เมืองคีนที่เราอยู่ตรงนี้
อือฮึ มันก็เป็นท่าเรือเหมือนที่บอกในคลิปที่แล้วว่ามันเป็น
เรือรบนี่เรือรบเยอรมัน
เรือรบ เขาสร้างอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมแม่
ใช่ 1918 มันเป็นต่อเรืออู่เมืองท่าต่อเรือฉะนั้นเรือดำน้ำเรือ
อ๋อ อู
สงครามมันจะถูกสร้างที่นี่สมัยก่อนเห็นไหมเมืองพอสงครามโลกครั้งที่สองเมืองยับไปหมดเลยเขาสร้างใหม่เพราะว่าโดนถล่มอย่างหนักที่นี่เวลาจะคนจะสร้างบ้านก็ต้องมาหาระเบิดก่อนนะก่อนจะสร้างว่ามันอยู่ใต้ดินมีไหมเกิดมัน
อ๋อ
ระเบิดขึ้นมาเนี่ยก็แย่
ทุกวันนี้ก็ต้องหาอยู่
หาตลอด
อืมนี่ไข่จากสงครามโลกครั้งที่สองนะทุกคน เขายังเก็บเอาไว้นะครับ ไม่ใช่จะบ้าเลยเหรอ
มาดูการปกครองของเยอรมันก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
มันเป็นจักรพรรดิมาก่อนใช่ไหม
ใช่เขาเรียกไคซาไคซาโมคามก็คือปกครองด้วยกษัตริย์กษัตริย์ที่คุม
อ๋อ
เยอะหลายที่ก็เรียกจักรพรรดิก็เลยหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเสร็จก็เลยไม่มีจักรพรรดิอีกเลยเพราะว่าเขาล้มล้างระบบกษัตริย์ในหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่าประชาชนไม่พอใจที่จักรพรรดิทำให้เขามีสงครามเกิดขึ้นเขาก็เลยบอกไม่อยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์อีกต่อไปก็เลยลบระบบกษัตริย์ออก
ก็เลยไม่มีตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมา
ก็เลย ใช่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาก็ไม่มีกษัตริย์ต่อไปก็ฮิตเลอร์ก็เริ่มสงครามโลกครั้งที่ สอง
Ja, das ist
ทั้งที่ฮิตเลอร์เขาเกิดไม่ใช่คนเยอรมันนะเขา
อือฮึ
เป็นคนออสเตรียแล้วเกิดการเกลียดชังชนชาติยิวเพราะว่าชาวยิวหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขาก็เก็บเงินเก็บทองกลายเป็นว่าคนเยอรมันพ่ายแพ้สงครามก็เป็นคนจนกัน ก็ไปกู้หนี้ยืมสินพวกยิวยิวก็เลยมีความร่ำรวยฮิตเลอร์มารู้สึกว่าคนเยอรมันต้องไปใช้เงินยืมเงินยิวก็เลยไม่พอใจ
อือฮึ
ก็เลยจัดการยิวออกซะเธอไม่ใช่ชนชาติที่น่าจะให้อยู่ที่เยอรมันก็เลยฆ่า เขาถึงบอกเวลาหลังสงครามมาคนเยอรมันตายสงครามเยอะใช่ไหมมันก็เลยไม่สามารถที่จะมา
อืม
กู้เมืองได้อีกเขาก็เลยให้ชนชาติอิตาลีตุรกีโปแลนด์พวกนี้เข้ามาเป็นช่วยก่อสร้างเมืองอีกรอบเอาผู้ชายที่ไปทำงานเขาก็เลยมีเครดิตแบบว่าพวกตุรกีมาเยอะเราก็เลยมีเห็นร้านพิซซ่าในเยอรมันเยอะมาดูเจอข้าวเขาก็จะจับคนยิวมาใช้เพื่อทำงานเสร็จแล้วพอทำงานให้เขาเสร็จก็ยิงฆ่าให้ตายเลย
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากบังเกอร์แล้วนะครับ ข้างในก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ แล้วก็ที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับ ก็คือเมือง Eckernförde นะครับ เป็นเมืองที่ติดทะเลเหมือนกัน เราจะไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปนั่งดูวิวทะเลที่นั่นนะครับ เราไปกันเลยครับ เอา เราก็ถึงแล้วนะครับ เมือง Eckernförde นะครับ ตอนนี้หิวมากเลยทุกคน ขอไปหาอะไรกินก่อนนะครับ บาย เดี๋ยวเราจะไป เดินเล่นทะเลกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหม เจอกัน นะครับทุกคนตอนนี้ผมได้ถึงบ้านแล้วนะครับ พอดีแบต GoPro มันหมดนะทุกคน ขนาดใช้2ก้อนนะเนี่ย ใช้2ก้อนยังไม่พอนะครับ ถ่ายเยอะนะครับ ถ่ายเยอะนิดนึง โอ้ยเชี่ย สำหรับใครนะครับที่ชอบ vlog ของผมนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับ vlog หน้าเราจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ vlog หน้า สวัสดีครับ